ไอ้นัทจับไอ้ดิวมาแม่บอกมึงมาทำไมปล่อยมันไป
แป๊บนึงนะเดี๋ยวดำน้ำก่อน
บอกให้หมดแรง
ดำทำไมอะ
ไอ้น้ำได้เหรอไอ้ปุ๊กมาเองเลยนะ เหงาแล้วพวกเริ่มหมดแล้วเหงาแล้วต้องมา
ไม่ได้ เอามาเอามา อุ้ยอุ้ย ไอ้ตัวดีไอ้ตั้นน่ะเดี๋ยวก่อน หูตัวอะไรอ่ะ
ตั้นโดนแล้วตั้นมึงเจอกู
ตัวอะไร เฮ้ยแมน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  มาเลยจับมันมา
เดี๋ยวไอ้ตั้น
ไม่สายเนี้ยมันวิ่งตรงอย่างเดียวมึงโดนดักเดียว
เฮ้ยทำ water boy ที่ water boy แบบว่าจับมือทำเป็นดาวอะ
จับมือแล้วก็ดำน้ำ
เขาฟางมาถ่ายอันนี้ถ่ายที่มันเป็นดาวอะ
อ๋อตรงนี้เข้ามา
เดี๋ยวจัดการมันตัวดีเลย
ยืนยืน
ไม่ยืนไม่ยืนยืนไม่ได้จัดการ
เดี๋ยวกูจัดการเอง อย่าให้มันตัวงอที่ พูดอะไร อธิบายพูดกูบอกให้มึงพูด
ไอ้ตั้งเอายากมากที่เขาทรมานหนักมากหนักใส่ขา
น่ากลัวมาก
เดี๋ยวดำเดี๋ยว
water boy water boy แค่นี้ water girl เร็ว
เจมมาเน่ามาเน่า
นี่แหละที่มาของว่าดาวล้อมเดือนแป๊บนึงนะครูบอกว่าให้ดำน้ำเยอะๆ ขอกันมาเสริมไม่ทัน
เร็วมาก
อยู่ตรงนี้ดีกว่า
ได้ยังหนึ่ง
ตะกร้ามาปะ
ไม่เหนื่อย
หนึ่งสองสามยังไงวะ เออ ถอยสิ อะไร
ทีมผู้หญิงตั้งเทสตั้งเทส
ผู้หญิงตั้งเซตแล้วเป็นวงกลม
เอาผู้หญิงจับมือเร็วไอ้นัท
อย่างนั้นต้องอยู่ตรงไหน
แม่ไปคิว ผู้หญิงจับมือเร็ว มา มือจับแค่นี้ ผู้หญิง หนึ่ สองสาม
จับยังจับเลยมา
ท่าไหนท่าไหน
เร็ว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 
ท่าไหน ท่าไหน
อะไรอ่ะทำอะไรอ่ะ
น้ำท่าไหนยังไม่รู้เลย ท่าไหน
เรานอนหงายดีกว่าเราเป็นดาว
มันจะตุงไหม
นอนตรงนอนตรง
เฮ้ยนอนหันหลัง
อ่ะหนึ่งสองสาม
เอาไม่เอาไม่เอาไม่
ชาวบ้านถ่ายรูปนะเอาจริงๆนะ
พี่แมน อะไรไม่เกี่ยวจะเชิญเลยจ้าพี่หนูทำไปแล้ว หนูเจ็บ
มาใกล้ๆกูสิ
หนึ่งสองสาม
ไม่ต้องจับมือ
เอากูไปแล้วกูไปแล้ว
อีป้ามึงถ่ายหรือยัง มาบอกถ่ายมันเลนสูงจัด
มึงมาขึ้นดาดฟ้าเลยป้า
มึงขึ้นไปราคา
ที่ถึงหน้าความว่า
มือเริ่มเปื่อยเริ่มปากเริ่ม
หลักกันของล้างลง
ทำมือดีกว่า
อ่ะแบ่งข้างเล่นไอ้นี่สิลิงชิงบอล
โอ้ย
สามทีมเล่นด้วยเลยทีมใครทีมมัน
เหนื่อยเลย แล้วดูคนผู้หญิงอยู่ทีมผู้ชายเว้ย
เออแบ่งทีมเลยทีมชะนีกับทีมผู้ชายมา
ไม่ใช่
โอ้ยผู้ชายเว้ย
ฮะ
เฮ้ยผู้ชายเว้ยมึงเตรียมตัวเลยไอ้ชนี
เฮ้ยเล่นบอลไม่แมน
เฮ้ยมึงเตรียมตัวเลยไอ้ชนีเลย เดี๋ยวกูเรียกผมแป๊บนึงแม่
มึง
แป้ง
เคยคนเป็นเน็ตเหรอแม่ รอเลยรอเลย
เออเนี่ยมึงฟังกระเทยเป็นเน็ต
กระเทยแป๊บนึง เหมือนพวกมึงเนี่ย
ไอ้ก็จะใส่รองเท้ามา
ตรงไหนอีกอันนึงแล้ว
มึงจับตรงนี้ดิจับฝั่งกูหน่อยจับฝั่งกูหน่อย
ก็จะใส่รองเท้า
ใส่สองอันเลยมันใส่สองอันเลย
ผู้หญิงไปถือตะกร้าฝั่งโน้นคนหนึ่ง
โง่ เราเป็นเน็ต เน็ตจริงจริงบอลไม่มีเน็ต
ไม่มีมันแชร์บอล
เออ
อะไร
แชร์บอลก็ต้องขยับตัว
บอลหาตะกร้า
แชร์บอลก็โยนครับจากมาขยับ